สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
WatchWhy Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เย้
ไม่ใช่ติ่งวันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้มา
เงียบ
ส่งให้มึงโดน ส่งให้มึง
เออวันนี้นะคะน้องๆ Red Velvet ได้ปล่อยมินิอัลบั้มใหม่นะคะ ชื่อว่าเพลง Feel My Rhythm ค่ะ
Feel my rhythm
ปล่อยวันนี้ทำวันนี้ลงเมื่อไหร่ไม่รู
ใช่ แตกแตนมาตั้งแต่
้
artwork นะคะไม่ทำให้ผิดหวัง
เออจริง
สวยม
ทั้ง teaser ก็คือข
อืม
าก
นลุกปรึ๊
จริงแม
จริง
ด
่สวยมาก
จริงไม่ทำไม่ได้นะคะ
สวยจริง ห้ามเถียงนะคะห้าคนเนี้ย
อืม
จริงแม
สวยจริง
สวย่มาก
วิชวลทั้งหมดนะคะ
ถูกต้อง
แต่ก่อนที่จะไปดูทำไมพี่เต้ย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะคร้ับ
เย
ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะ
ใช
ถูกต้อง
หรือถ้าไม่อยากตามไปดูใน
่
Facebook ก็สมัครสมาชิก
อุ๊ย เอ
เออ แล้วก็ตามไปดูใน
เออง่าย
อ
playlist เฉพาะสมาชิกนะคะ
ได้เลย
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
ใส่ไว้ให้เรียบร้อย
ใช่
ใช
โอเค พร้อม
แล้ว
่
ไหม
พร้อมจ้า
พร้อมค่ะ
ไปดูเลยค่ะตื่นเต้น
ไปดูกันจ้า แล้ว
สวยมากเลย
นั่งไม่ติด อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน
อืม
Facebook นะคะหรือสมาชิกก็
Facebook ค่ะ
เออเห็นเลย
ไปดูได้ใน playlist นะ
ใช่เลย
ฉันจ๊ะ ไงเพื่อนๆส่งกันรอคอยวะ
เฮ้ย
ที่สุด
เรารู้สึกว่าจริง
ว้าวอ่ะ
Red Velvet นี่คือคาดหวังกับ เอ็ม วี ได้เสมอไม่เคยแบบผิดหวังกับแบบ เอ็ม วี เลยอะคือแบบเขาจัดเต็มและแตกแตนในทุกๆครั้งใช่
เนาะ เหมือนเป็นงานอะไรแบบ
งานอาร์ตทุกอย่าง
งาน art ดีๆจริง
งาน art จริง
ผ่านการคิดมาอย่างดี
จริง
แบบ
คอนซงคอนเซปต์
ประณีตทุกทุกอย่าง
ตุ๊กตามาก
ดีทง detail prop เพิบฉาก แม้กระทั่งแบบตอนที่แบบ ซี จี ที่แบบว่าแหวกว่ายอ่ะก็คือแบบว่า
ๆเนาะ
อืม
ท่วงท่าการ
แตกแตนมาก
จังหวะการแหวกว่ายก็คือ
เหมือนอยู่ในน้ำ
จัดวางระเบียบแบบว่าเป๊ะปังปัวตัวริโก้มาก
อืม
จริง ต้องบอกว่าปอร์โตริโกจริง
เหมือนที่เราบอกกันเลยว่าแบบแบบผู้ดีแบบชั้นสูงราชนิกูลคุณหญิงเจ้าหญิง
โนเจม แล้วมีความ fairy tale อ่
ๆเนาะแบบ
สวย
ะ
เขาไปสุดดีเนาะแบบแบบ
มาก
แล้วก็แตกต่างกันเลยห้าคนห้า
เขาจะ
ใช่ห้า character
character ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเลยอ่ะ
ฉันว่ามีความเทพนิยายตามที่โดนว่ามันมันมี
ใช
อืม่
มันมี look ที่เราจำได้
อืม
อืม
หลาย ๆ คนมาจาก
หลายๆ
หลาย ๆ
น่าจะมาจาก
เรื่อง
หลาย ๆเรื่องหลาย
อะไรสักอย่างใช่เทพนิยายอย่างเงี้ย
ๆ character แล้วก็มีตัวเชื่อมคือเจ้าสตรอเบอรี่นั่นเนาะ
เออเจ้าสตรอเบอรี่
เธอดีแล้วฉันว่าเพลงมันดีว่ะ
เพลงเพราะนะ
เพลงฟัง
เนาะเออเพลงเพราะม
แล้วรู้สึกก็เป็นแบบเพ
แบบ
าก
ลงแบบสดใสแล้วดู
สด
เออแอบ
แบบฟัง
ฟังสบาย
เซอร์แอบเซอร์ไพรส์
สบาย
สบาย
นะ
สำหรับสปริงเนาะ
ฟัง
แอบ
อ่
ง่าย
เซอร์ไพรส์มาก
า
คือตอนแรกไม่คิดว่า Red Vel จะมาเพลงแนวนี้อะปกติมันจะแบบ
อืมอืม มันจะเป็นความแบบยาก
ยกยก
ซิมซาลาบิมซิมซิม
เออใช่ยากนิดนึงแต่ว่ามีความแบบจำได้มีท่อนจำอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ปุ๊บปะดูตาปะดีดี
เอ
เอออะไรอย่างนั้น
จริง
อ
อะไรอย่างนั้น
มันต้องมี sound ซ้ำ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 แบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะๆ
แต่อันนี้คือแบบ
อันนี้คือ
ฟังง่ายสบายมากแม่เนาะ
ฉีกฉีกเลยแล้วเป็นคอนเซ็ปต์ที่ไม่ซ้ำอ่ะ
เออ
ฉันชอบ แล้วรู้สึกว่ามันก็ว้าวซ่าในความรู้สึกของคนที่ตาม Red Vel มาตลอดด้วยอะ
อืมอืม
เพลงมันเออเพลงที่เรียกมาเป็น title track ครั้งนี้ดีนะ
น่ารัก
ดี
พลิกบทบาทไปเลยแล้วคือน้อง
อืม
เนาะเหมือนเจ้าหญิงอ่ะอะไร
สวยงง สวยไปไหนอะ
เข้ากับเข้ากับเพลงมาก
จริง
สวยไปไหนแม่งง
เลยนะทุกคนลุกอะ
ทุกคนสวยมาก
สวยมาก
ฉากใกล้จบที่แบบว่าทุกคนนั่ง
เหมือนในในสวนเอเดนใช่ไหม
เรียงกันแล้วก็แบบนั่งอย่างเงี้ย
จริง
ในสวนเนาะใน
เราอยาก ฉัน
สวน
สวนเนาะ
อยากถ่ายปกใหม่แล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
เอเดนอ่ะ เออเออเออต้องถ่ายปกใหม่แล้วก็
อันนั้น
ถ่าย
ใส่หมวก
มีความเป็นแบบ
ปกใหม่
ใส่
ผู้ดีอังกฤษดูแบบ
ใช่
จิบชายาม
เออ
จิบ
จิบ
บ่ายอะทุก
ชา
ชายามบ่ายพูดคุยกับสรรพสัตว์วิเศษ
คนคือสวยมาก จร
ใช
แล้วชอบมี่สัตว์ด้วยเนาะมีสัตว์
ิง
แบบ
คือแบบ
วิเศษเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เรียกนกมาเกาะที่มือ
นกมาอะไรอย่างเงี้ยเออเจ้าหญิงมาก
แต่
โหมึง
จริงทุก
เลเวลเวท
เจ้าหญิง
คน
เขามาแนวนี้ตลอดเลยเนาะเขาจะมีสัตว์มีอะไรที่แบบเหมือนแบบเขาไม่ได้อยู่ในโลกของเราอ่ะ
มาก ที่เขามาเฉลยแล้วไงว่าจริงๆน้องเป็นตุ๊กตา
อืม
เออ
ตัวจุ้ม
อืม
น่ารักมาก
ชอบคอนเซปต์วงตั้งแต่ต้นด้วยแหละเนาะมัน
เนาะพี่
ดี
มันก็เลยเหมือนแบบต่อยอดได้เยอะหมาย
อ้อเคยเล่าให้ฟังอ่ะตั้งแต่แบบ
อืม
ถึงว่าเขาวาง
อืม
เอส เอ็ม เป็นหนึ่งในค่ายที่เราว่าเขา
คอนเซ็ปต์ชัดเจน
สตอรี่ชัดเจน
คอนเซปต์ชัดเจนทุกวงเลย
เขาเหมือนคิดมาตั้งแต่ต้น
คิดมาแล้วคือแล้วมันก็จะนำหน้า
ต่อยอดไปได้เรื่อยๆไม่มีจบ
ใช่แล้วพอ แม้ว่าตอนเนี้ยก็กินระยะเวลามาหลายปีที่น้องเดย์มาแต่คอนเซปต์วงยังชัดอยู่แล้วก็สามารถต่อยอดพัฒนาไปได้แบบ
อืม อืม อืม
เยอะมากมายเนาะ
ใช่
ก็จะมีแฟนคลับแบบ
เรารู้สึกว่าอืม
ใช่
ผูกๆเรื่องราวต่างๆเนาะ
แล้วมันสนุกเนาะอ่านแล้วมันสนุกมากเลยอ่ะ
แล้วอัลบั้มก็น่าเก็บมากเพราะว่าสวย
อืม
จริง
มากคือเป็น
อืม
จริง
เป็นวงที่คุ้มค่างานศิลป์มาก
ใช่ artwork พี่อ้อมบอกว่าแตกแตนมาตั้งแต่แบบ
แตกแตน
แ
ตั้งแต่แ
ทุกคำ
รก
รก
ไปดูได้แม่ท้าให้ไปดูนะคะว่าทุกคนต้องมาศึกษาดูงาน
อืม เห็นรูปแล้วคือแบบจึ้งอึ้งไป
จริงแบบโอ้โห
จริงแล้วก็ visual ทั้งห้าใครจะเถียงก็เถียงแม่ไม่ให้เถียง
เลยอ่ะ อืม
ๆจริงสวย
ไม่
เพราะว่าสวย
มาก
มันตุ๊กตาที่แบบที่เขาวางอยู่ในแบบเครื่องเล่นจริงๆเลยอ่ะ
จบ
ตุ๊กตา
เมืองไอริน
โอ้โห
กระเบื้องน้อย
ไอรินเหมือนไม่มีอยู่จริงเลยอะ
จริงแม่เปิดฉากมา
จริง
เขาสวยข
คือโอ้โ
โอ้โห
นาดนั้นได้ไงทุกคนตอบ
ห
สวยมาก
บนเรือเพชรไง
สวยมาก
คืองงปะสวยแบบแม่
ช็อต close up ใดๆไม่ค่าอะไรทั้ง
โอ้โห
ที่เขายื่นสตรอเบอรี่อะเนาะแบบ
นั้น อือหือสวยมาก
แพงมากแล้วเหมือนเหมือนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เป็นนางฟ้า
เราเป็นใครมาดูอ่ะงงคือเขาสวยเบอร์นั้นเลยทุกคน
สวยจริง
เรามีบุญได้ดูก็ถือว่าคุ้มมาก
ใช่สวยมากฉันอยากนั่งบนเรือเพชรบ้าง
จริงแม่ สวยจริงสวยจริง
จริง
จริงคือแบบแพงทุกอย่างไอรินคือสวยสะกดตาฉันมาก
เครื่องหน้าคือดีมาก คือเรารู้สึกว่าเขามีความแบบแต่ง makeup แค่ดูแบบเบามากๆ
เบา
ใช
ดูแบบธรรม่ชาติมากๆแต่สวยแบบ
ๆ สดใส
โคตรสวยอะทุกคนจริง
สวยสะพรึง
เขาไม่ติดไม่ค่อยอะไรกันแล้วแบบมันดูแบบเหมือนแบบโอ้
สะพรั่ง ตาแตก
เนอะ
ใช่แต่
เรียบเรียบ
เรียบเรียบหรูๆไปที่คนต่อไปที่สะดุดตาฉัน
จริง
อ่ะค่ะพี่อ้อมเลยคนเดียวกันแน่เลย
มาก ซึงกิ
สกิ
โอ้
ชอบมากฉันชอบมาก
มงมงนั้น queen นั้นความ queen นั้น
มงแบบ
ต้องเป็นเจ้าหญิงดำเท่านั้น
ฉันให้เลยคือเหมาะมากคือเป็น
ใช่
สวยมาก
คนที่หน้า charisma มากหน้าไม่ซ้ำอ่ะ
อืม เป็นหมวยอินเตอร์อะ
จริง
อีเอส เอ็ม ตาถึงนะแม่ไปหามาจาก
เออ
จริงตั้งแต่ลูกกี้แม่
ไหน เด็กหน้าแบบนี้ไปหามาจากไหนตั้งแต่เปิดตัวพร้อมพี่ท
ตั้งแต่ยังเด็กๆอ่ะ
เขา
ยง
ใช่ไหมอ้อมบอกคือตอนนั้นคือแบบกรี๊ดแตกว่าอ้อม
เขา เขามีความแบบเท่ก็ได้น่ารักก็ได้คือลุคเขาแบบ
ใช
เนาะ
มัน่ได้หมดเลยอ่ะแล้วคือสวยมากเลยอ่ะ
หน้าไม่เหมือนใครในวงการเกาหลีตอนนี้เลยอะสำหรับฉันนะ
ใช่
มีความเก๋อ่ะ
ฉันว่าใครก็แยกได้แม่ไม่ซ้ำบอกเลยว่าหน้าเก๋แบบวู้
อืมอืม เก๋มากน่าเก๋มาก
inner ดีด้วย
ใช่ใช่แล้วเขาเวลาเขาเต้นเนาะโอ้โห
ดีเนาะ แล้วลุคมันเหมาะกับเขาด้วยอะสิ่งที่เขาได้ใน character อันเนี้ยมันเหมาะมันเหมาะ
เนาะ
เออแล้วเวลาเขามองตาแบบด้วยด้วย
กับ
จริงทำหน้าแบบขรึมๆนั้นดูมี
ด้วยชุดสีดำตอนนั้นน่ะ น่ากลัวมาก
อืม
อำนาจมากเลย
แม่
เชื่อดีมากขนลุกขนลุกขนพองไป
อะ เป็นควีนแบบจริงๆนะ
นึกถึงในในในนิทานเรื่องหนึ่งจำไม่ได้ว่าตัวละครเนี้ยเออมีชื่ออยู
หมด เนาะมันมีอีกงอีกาคือ
มั่นเหมือนไอ้
ใช่มัน
ใช่เลยอะ
นี่ไง
มี
มาเลฟิเซนต์
อะไรประมาณนั้นน่ะ
ที่แบบมีอีกา
อืม
มี
แล้ว
อืม
อีกามีอีกาแนวแนวนี้เลยทุกคน
อะไรแบบเนี้ยเออเออคล้ายๆทุกคนน่ารักแล้วก็แบบ
ดีมาก
สวยงามมากจ้า
ใช่
จริงไปต่อกันไหมไปที่พี่จอยก่อนแล้วกัน
ต่อไปใครดีคะ
ได้
พอสอจอย
พี่จอยพอสุดจะสวยมาก
พอสอจอยอยู่ใน
สวย
ออกมาจากดอกไม้
พอสอจอย
ใช่
สะ
โอ้
สวย
พรึง
ฉากดอกไม้สะพรึง
สวยม
สะพรึงมา
มาก
าก
ก
โอ้
คือแค่
ตอนที่เปิดกระ
โห
ดอกไม้บานออกมาปุ๊บแล้ว
เปิด
เกิน
ก็
จริง
กูบอกเลยว่าไม่เดินดินแล้วลอย
สวยแบบ
จริง
พอสอจอยลอยมา
แต่เขาเหมาะกับอยู่บนดอกไม้เนาะแล้วเขา makeup แบบผมเผมเหมือนเจ้าหญิงเจ้าสาวแบบอยู่เฉยๆแล้วก็แบบอื
สว
ม
สวยอ่
ย
แบบแบบ
ะ
อืม
ครบแบบถ้าเกิดว่าแบบว่าโอกาสสักครั้งก็คืออยากรับบทเป็นพี่จอยใน เอ็ม วี นี้
จริงสัก
อยากอยู่
นี่ใช่
หนึ่ง
แบบว่าอยากเลี้ยงแล้วก็เปิดมาโดนดอกไม้อย่างเงี้ย
แรก
แล้วก็
เออ
แย้ม
รู้สึกว่าดูเบ่ง
เออ
ดูเบ่ง
บาน
ดูเป็นบ
เราดูสวยถึงจุดขีด
บาน
เออ
สุดของเพศ
จริง
เออ
เฮ้ย
แบบ
จริง
ไม่รู้จะพูดอะไรสวย
เฮ้
งามอ่ะ
จริงๆเนาะ
ยผู้หญิงมันก็
งาม
แล้วยิ่งฉากอยู่ในสวนอะแต่ที่ตอนที่เขาหันมาแบบ
อยาก โอ้โห
โอ
โอ้ย
โอ้
้ย
แม่
ซึ่ง
แม่สะพรึงแล้วก็ตึ้งไปเลยอะแบบ
ลอยอยู่ในน้ำอีก
อืม
จริง
พี่คนชอบพี่
จริงไหนขอทำ
เออ
คนชอบ
ทำท่าใหม่เออ
ตะลึงไหม
ตะลึงไหม
เออ ทำอยากทำบ้างเออสวยในน้ำสวยงงมากแม
สวยงงอะตะลึงไหม
เออ่เออสวยสวยจริง
คือดีจริงแม่อะไรจริง
จริง
อีกคนนึงขอคุณว่าน
ได้โอ้ย
น้องเวนดี
โอ
้
โอ้ย
้ย
เนาะ
ทุกคนเราชอบมากเลยอ่ะคือเขาน่ารักมากแบบ
ชอบน้องวานอะ
มาก
เราเรา
สวยมาก
ใช่
สวยจริง
แล้วแบบเสียงเสียงเขาก็น่ารักเรารู้สึกว่าเราชอบ
ตัวจุ้ม
จริง
เสียงเขาเวลาร้องเพลงอยู่แล้วแบบเสียงดีทุกคนแล้วเต้นบวกกับทรงผม
ใช่
makeup แล้วเรารู้สึกว่าเขาน่ารักมากแบบชอบมากอ่ะ
งงกับการหาคนหน้าแบบนี้มากๆ
อืม จริง
ใช่ว่ะแต่มันต้องยอมจริงๆนะ
เอสเอ็ม ไม่มีที่อื่นเลยนะหน้าแบบเนี้ย
แบบหาแบบโหได้ห้า
สวยเนาะ
ฉากที่พี่เต้ยว่าที่แหวกว่ายน้ำไปหาสตรอเบอรี่อ่ะ
คนแล้วสวยทุกคน
ถ้า
เนาะ
ถ้าไหว้
ท่าว่ายแบบดีสวยมาก
อะถ้าไหว้อะคือแบบว่า
จริง
ขอร้อง
ระเบียบเป๊ะแบบ
เหมือนอยู่ในน้ำจริงๆอ่ะ
ถ้าเราไหว้ก็เป็นกบ
วายบนส้นสูงด้วยแม่
หน้าเราอย่างเงี้ยหน้าเราอย่างเงี้ย
วายบนส้นสูงด้วยวายบนส้นสูงด้วยแม่
ไม่
เฮ้ยแต่เราแต่เราชอบคือแบบว่า
เป็นกบ
แบบมันเป็นมันแบบแบบแบบเหนือจริงแบบแบบ
มัน surreal ไป
ใช่
ใช่
เลยอ่ะ
ใช่ใช่
เซเรียลเลย
แล้วคือแต่ว่าแบบการที่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาแบบ
จักรวาลนารุมิ
ใช
โอ้โหแบบ inner
่
มีความแบบไปจับเนื้อสตรอเบอรี่ออกมาอย่างเงี้ยเออ
ได้ แหวกว่ายในทารา ด
ต้องต้อีงกรสักบทละมั้ย
สวยมาก
คิดไม่ออก
จริง
ตอนนี้
ขอโทษที่โยนไปไม่
เต้ยบอกว่าปรึกษานิดนึง
เออ
ปรึกษา
โยนไปไม่รู้ความ
ปรึกษาเพื่อนด้วย
เออ
ไปที่คนสุดท้องของเรา
อยู่ใน
ได้
มังเนมังเนจูมังเนจู
ไข่มุกใช่ไหม เอ้
เยลีดีมา
ย
มีน้องเชอรี่
ก
ใช
แล้วน้องอยู่
จริง
่เหมือนในไข่มุกหรือรสเลยนะ
ในเหมือนรถ เหมือนรถอะไรด้วยอ่ะเป็นรถ
เป็นกลมๆเห
เออ
กลมๆ
รอ
ก็เหมือนซินโดเรลล่าอะไรแบบนั้นปะ
เนาะ
feel แบบ
อ่า
ไม่
ว่า
ฟัก
แน่ใจว่าก็คือ
รถฟักทอง
หรือ
อะไร
อะไรแบบนั้นไม่รู้พูดไป
เปล่า
หรือไข่หรืออะไรก็ไม่รู้
เรื่อย แต่เป็นเทพนิยายอะไรสักอย่าง
ใช
อ่ะเอ่อทุกคนสวย
something เธอดีมากฉันชอบทุกอย่างที่อยู่บนหัวน้องเครื่องเครื่อง
จริง
เรา
เครื่อง
ทุกอย่าง
เรารู้
หัวคือจัดนะ
เรารู้สึกว่าเหมาะสมกับวัยเขาดี
เชอรี่เนาะ
มาก
แบบดูสดใสอ่ะแบบ
ดูสดใส
ดูสดใสเป็นแบบผลไม้อย่างเงี้ยแบบมีเชอรี่มีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาดูสดใสมัน
น่ารักเนาะ คบกับปิ๊กมาก
บวกกับนั่นแหละ makeup อีกเรารู้สึกว่าเออมันให้กับ สิ่งที่เขาได้แบบตั้งแต่แบบหัวจดเท้าอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่
จริง
รู้สึกว่าเออมันเข้ากันไปหมดเลยแล้วก็น่ารักมากมีคนแบบเป็นคนอีกคนนึงที่มีเสน่ห์อะเรารู้สึก
มากพบเจอได้ตาม
อืม
fic ทั่วไปเป็น
ไม่ไม่เหมือนกันเลย
คุ้ม
ความสัมพันธ์อันดี
เนาะ
เอ็ม วี นี้คือคุ้มมาก เราได้เห็นถึงหลากหลาย character อย่างชุดชุดแบบขาวดำ feel แบบ gothic gothic อะไร
โอ้เราไม่คิดว่ามีหลายชุดขนาดนั้นนะ
เออนั้นสวยนะ
อย่างเงี้ย สวยมาก
ใช่ใช่โทษที
ชุดประมาณห้าหกอันได้เลยอะ
ใช่แล้วก็ชุดแบบ
เยอะมาก
ของพี่นกอีกอ่ะ
ชุดแบบชุดที่แบบว่าสบายๆแบบสีฟ้าสีชมพู
ชุดเออชุด
อันนั้นน่าร
อะไรอย่างเงี้ยน่า
summer
ัก
รัก
ตอนที่เต้นรวมกันตรงนั้นอุ้ยน่ารัก
จริง
เป็นชุดเดียวที่แต่งตามได้
มาก
ที่เหลือไม่
ใช่
ใช่
ได้เลย
ไม่ได้ต้องไปบ้านผม
จริง อืมต้องไป
จริงแม่
ต้องไปเช่าชู
เช่าต้องไปเช่าเท่านั้น
ต้องไปเช่าเท่านั้น
เลิศมากทุกคนนี่คือแบบว่า
จริง แต่น้องโตกันเร็วมากเลยอ่ะนี่ยังจำภาพเยริกับแฮชานตอนนั้น
เขินมากเลยสวยมาก
จุ่มมากนะ
เดี๋ยวจะจม
จุ่มมากนะตอนนั้นอะเออ
ตัวเท่านี้ คือคิดออกปะ
ตอนนี้เขาโตกันหมดแล
เนาะ
้ว
งง ตอนนี้
เนาะได้เห็น
อุ๊ย
ทุกคนเติบโต
ถึงการเติบโตจริง
ใช
แล้วก็คุณภาพ่ก็ยังคงคับแก้ว
เติบโต แบบอย่างดีอ่ะจริงๆทุกคนเลย
นี่ดูเหมือนดูพอมานั่งคิดดูแบบเอ๊ะที่ดูไปเมื่อกี้แบบโหเขาจะก้าวสู่เมตาเวิร์สแบบเต็มที่แบบจริงๆเลยนะลองลองสังเกตดูแบบทุกอย่างสร้างขึ้นมาเองทั้งหมด
จริงกวางยาก็มาสิคะ เอส เอ็ม คือไปแล้วอะ
ใช
แต่ เอ็ม
่
วี สวยมากเนาะ
คนอื่นอยู่ที่ไหนไม่รู้ เอสเอ็ม
เนาะมันเหมือนไม่มีอยู่จริงนะมัน
คือไปแล้ว
เอ็ม
เหมือนเมตาเวิร์สไปเลยอ่ะ
วี แบบสวยแบบเรารู้สึกว่าสีสันเอยอะไรเอยมันแบบดีหมดเลยอย่างอย่างตรงที่เขาเต้นรวมกันก็คือข้างหลังมันเป็นปราสาท
เออไอตรงนั้นอ่ะ
ใช
อะไรอย่างนี้ไหม่
อืม
คือแบบเออดู fairy tale ไปเลยอ่ะ
นารุมิตแล้วหนึ่ง
ใช่แล้วแบบมีตัวละครอะไรไม่แบบว่าเป็นแบบ
เออ
จริง
หินหิน
มีนกตัวใหญ่ๆจำ
เออ
แบบ
ได้ไหม
ชอบชอบมาก
เป็นแบบ
ที่มีนก
ทานอแบบอะไรนะ
ธานอสเหมือน
อ๋อ
แบบอะไรแบบ
แบบ
ที่เอาสตรอเบอรี่ไปม่อบให้
ใช
จริง
อะนะเออปังมากทุกคนมันแบบ
เนาะเรื่องราวแบบว่า
มันมีเรื่องราว
ไปหมดแล้ว
น่าสนใจมาก
มันต่อยอดต่อได้อีกเยอะ
เออ
จร
มากมาย
จริงมีน้ำ
จริง
ิง
กลิ้งอยู่บนตัว
ใช่
จริง
มันคือ
จริง
แล้วก็มีน้องสกิมามาปิด
สิ่งมันคืออะไรไม่รู้
เออ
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 อู้เลิศ
พูดไปเรื่อย
ชอบอ่ะ
พูดไปเรื่อยว่าทุก
สรุปคือชอบ
ชอบ
คน
ชอบมากชอบ
ใคร
โดย
มาก
รู้เรื่องก็มาพิมพ์ให้ฟังเล่าให้ฟังหน่อย
รวมก็คือชอบ
ใช
แค่เปิดมาที่เป็นภาพวาดสีน้ำอ่ะ
่
โอ้โห สวยมากอันนั้นอะ
จริง
มึงสวยจึ้งอึ้งไปเลยอะ
มึงถ้าเกิดว่า ภาพนั้นอะถ้าเกิดมีขายก็คือเป็นภาพที่สวยมากซื้อมาประดับบ้าน
จริง
บ้านเราจะดูหรูหราขึ้นทันที
จริง
คือน้องดูไม่ไม่ไม่เป็นคนแล้วนะเป็นเหมือน
จริงเป็นศิลปะอะน้องเป็นแบบ
ในเทพนิยายอะ
ใช่
ใช่
คนที่แบบเครื่องหน้าทุกอย่างมันเป๊ะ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 ไงพี่อปะ
ศิลปะชิ้นเอก จริง
คิดถึงกริมเนาะเทพนิยายกริมอะไรเงี้ยแบบ
จริงและนี่ว่าเป็นคอนเซปต์ที่ใช้กับวงนี้ได้เพราะทุกคนสวยตะลึง
เออ
จริง
จริง
จริงๆ มันไม่ใช่ทุกคนจะทำคอนเซปต์นี้แล้วอินไง
เนาะ
อ๋อ
visual ทุกคนเลยอะ
มันแบบ มัน visual จริงแล้วดูสวยแบบ
หน้าเป๊ะ
สวยเกินจริงสวยแบบ
พูดคำว่าสวยไปเท่าไหร่แล้วสวย
จร
สวย
ิ
จริง
ชมคำ
ง
จริง
นะ
ว่าสวยน่ารักสวยน่ารัก
เออ
จริงแล้วทุกคนก็ดูเป็นตุ๊กตาจริงๆดูเป็นคนในเทพนิยายได้จริงๆ
ประมาณร้อยรอบ เนาะ ต้องแบบดูหน้าทนุถนอม
มาก
อ๋อเกินเรื่องฝากเลยเวทด้วยค่ะอวย
ใช
จริงโอ้ย
ขนาดนี้
่
โอ้ยโอ้ยแบบ
ฝากน้องด้วยนะ
ชอบมาก
ช่วยกันแบบสนับสนุนปั่นวิวดู
ใช
ใช่
ฟังเพลงอะไรก็
ถูก
่
ว่าไปนะทุก
ใครเป็น
ต้อง
คน
เอ เอ stan เหมือนกันก็น่าจะ
จริง
เนาะตามให้กำลังใจกัน
ใช
ใช่ค่ะ
มานะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวง
่
girl group ที่
เห็นกันมาตั้งแต่เนาะ
สร้างมาตรฐานไว้ได้ดีมากเสมอเนาะฝาก
จริง
อืม
ให้กำลังใจน้องกันเยอะๆค่ะ
จริง
แตกแตนทุกคำนะคะ
จริงแม่ดีใจเวลาน้อง comeback สุดๆอืม
ถูกต้องจ้ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
นี่
ได้
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย